ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะเอาบานนี้ เข้าเตาแล้วบานนี้ประซุ่มเพิ่งแล้วบานนี้จูดแล้ว จูดแล้วเผาแล้ว เขาก็ เผา อัดแล้วเรียบร้อยเผาควนหอมๆแล้วเห็นบ่ ฮ่าฮ่า ควนหอมๆแล้ว สูตรเร่งรัดสูตรเร่งรัด สูตรนี่ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดว่า จูดข้างล่างอ่ะมันนั่นใหม่ ฟืนจูดฟืนดังนี่หลายกว่าฟืนเอาเข้าทางใน หันมาเฮ็ด แบบนี้เด้อเฮ็ดคือผมนี่ จูดมอมจูดมอม นี่นะเขาว่าจูดมอม ไม่ดังกระซ้ำนี่แหละนี่ ดังซ้ำนี่ละ สองสามด้นพอติด ติดเลยบาดนี้มันจะดูดลงทางใต้ มันจะดูดไฟนะมันจะดูดลงทางใต้ดูดลงใต้ติดเร็ว ดังเที่ยเดียว ติด <laughs> แต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดอยู่ทั้งล่างคือกัน โว้ย ฟืนสามสี่รุดอยู่ค่อยติด ไปจูด ฟืนจูดล่างจูดอัน ข้างอยู่ข้างล่าง จูดขาไตมันเขาเจ้าว่า นั่นติดบัดนี่ ไปเห็นหมู่เขาเจ้าเฮ็ด เห็นหมู่เขาเจ้าเฮ็ดไปศึกษานำเขาเจ้ามา โอ้แบบนี้ ดีฟืนหอบเดียวติด <laughs> ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่ง ผู้เผาทานนำกันว่าเฮ็ดลองเบิ่ง อัด เฮาอัดขึ้นมา มองเฮาฟืนเขาเนี่ยทั้งหน้าเตานี่ อัดให้มันเต็มเรียบร้อยเฮาก็จงไว้หน่อยๆก็ ซำนี้ละ ก็เนาะซำนี้ก็ได้ดังไฟใส่นะ
เป็นบ้าที่ว่าผู้เดียว
ดังไฟใส่แล้วบาดนี้ บ่ทันโดนก็ติดแล้วบาดนี้ติดแล้วเพิ่นน้องลองเบิ่ง
โอ้ย วันเป็นตะพินบ้าแล้วยืนเว้าอยู่ผู้เดียวแวบๆอยู่เพิ่นนี่ ส่งให้สาว YouTube
นี่ละ จำนี่ละเพื่อนดังมัน บ่หลายบ่หลาย นี่ก็สิติดแล้วนี่ซ้ำนี่ บ่ได้ยากคือยังเฮาดังข้างล่างเด้ ดังข้างล่างนี่โอ้ยสัวสิติดสองมือสามมือ เพื่อนดังนี่โอ้ยหามาแล้วหามาอีกดังอยู่หั่น กว่าสิติด อันนี้เฮานี่ใส่นี่ได้นี่ สี่ห้าล้วน เพราะว่ามันมีฟืนแห้งอยู่ทางในเด้ฟืนแห้งเฮาใส่ไว้ ทางใน ใส่ไว้แล้วก็ เวลาเฮามาจูดจังซี่มันก็สิไหม้ฟืนแห้งเฮาสำรองไว้ข้างในแมันบ่ มันก็สิไหม้ไหม้ไหม้บาดนี้ มันก็ค่อยดูดลงข้างล่างนี่ มันสิดูดลงข้างล่างมันสิติดเร็วกว่ากัน ว่าพื้น ว่านั่น จูดข้างเทิงกับข้างล่างนี่ มันสิกินหลายบ่ว่าติ ข้างเทิงนี่กินบ่หลาย สิกินบ่หลายทอเฮาจูดข้างล่าง จูดข้างล่างสิกินหลายกว่า ข้างเทิงนี่ กินบ่หลาย ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อลองมึง <laughs> ลองเบิ่ง นี่นะครับนี่จงไว้ซ้ำนี่แหละจงไว้คือผมนี่จงไว้หน่อยๆซ้ำจานนี่ละ ซ้ำจานนั่นใส่กินเท่านี่ มองดังไฟน่ะ มานี่พอมันติดแล้วเฮาค่อยมาปิด เบิดได้คันมันติดกันติดมันสิควนกลุ่มเนี่ยคันมันติด บัดนี้เฮาค่อยมาปิดตัวนี้ไว้บัดนี้ ปิดหม่องเฮาดังไฟนี่ จงไว้ จักน้อยทออัน ทอหน่วยไข่นี่ก็ได้ หุ้งมันน่ะจงไว้ซ้ำหน่วยไข่นี่เนี่ยปิดหม่องนี่ปิดเบิดเลยนี่ จงสวไว้ทอหน่วยไข่นี่ บัดนี้ก็ปล่อยเลยบัดนี้ มันสิติดของมันเดี๋ยวมันสิกุ้มนั่นแหละ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหล้วเนาะ <laughs> เอาไว้ พ้อกันช่วงมาเบิงตอนมันติดอีกทีนึงก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหล้วเนาะ ครับ สวัสดีครับ